ใส่แว่นตาของหมอแว่นกันนะ
อันนี้สิบนี่
มองไม่เห็น นี่ครับ
สิบอันนี้เก้าล้าน อันนี้สิบล้าน อันนี้สิบสองล้าน อันนี้สองล้านหกเท่าไหร่
นี่ครับคุณผู้ชมครับนาฬิกาที่เธอโชว์อยู่เนี่ยนะฮะก็มีทั้งปาเต็กฟิลิปนะเรือนล่างสุดนั่นนะฮะแล้วก็จะมีเป็นริชาร์ดมิลเห็นไหมครับที่เป็นเรือนสีเหลืองสีแดงสีทองเนี่ยนะฮะอันนี้คือรุ่นศูนย์เจ็ด
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นนาฬิกาเอ่อเป็นชาวฝรั่งเศสนะที่ชื่อริชาร์ดมิลจะมีคนออกแบบนะครับแล้วปัจจุบันนี้ก็ราคาค่อนข้างจะสูงมากนะครับใครที่ออกมาเนี่ยอาจจะแรกๆอาจจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่ปรากฏว่าได้รับความนิยม
อืม
ก็มีการหาซื้อกันนะฮะ resale กันเนี่ยราคาหลักสิบล้าน
อืม
นะครับแล้วแต่รุ่นกันไปนะครับคุณผู้ชมครับแต่วันนี้ก็ตกตกลงไปบ้างแล้วนะฮะข้างบนนี้ก็จะเป็นทั้ง เอ พี นะฮะมีปาเต็กเนี่ยนะครับ ก็เป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างจะแพงนะครับหรือแม้กระทั่งของของทางฝั่งของคุณเบียร์เองนะที่เป็นสามีของเธอที่วันนั้นมาออกรายการก็ใส่นาฬิกาปาเต็กฟิลิป
อืม
เรือนนั้นเนี่ยอย่างต่ำต้องมีประมาณสักแปดเก้าล้าน
อืม
นะฮะเป็นห้าเก้าเก้าศูนย์ทองคำมั้งรู้สึกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืม หรือห้าเก้าเก้าหนึ่งสักอย่างจำไม่ได้อืม
สิบอันนี้เก้าล้าน
เนี่ยนะครับ
อันนี้สิบล้าน อันนี้สิบสองล้าน
เนี่ยนะฮะแล้วก็มีนะมีกระเป๋านะกระเป๋านะ ดูกระเป๋ามีไหม Hermès นะใบนึงสิบล้านหรืออะไรของเธอนั่นนะนะ
เก้าล้านสิบล้านสองล้าน
ใช่ไหม อ่าเอารถเอารถเอารถเอามารถเนี่ยนะฮะก็จะมีปอร์เช่เก้าเก้าสองมีไคเยนนะมี เนี่ยนะครับมีมัสแตง มีเอ่อเล็กซัสนะฮะเนี่ยครับก็จะมีเอ่อแม็กราเรนมีต่างๆนานาเดินเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการไปเปิดตัวรับรถเฟอร์รารี่
ค่ะ
ต่างๆนานาเนี่ยเยอะแยะมากมาย นะครับ นี่ครับ นี่นะ อันนี้กระเป๋าหลุยส์วิตตองอันนี้ไอ้ไข่
กระเป๋า
นี่กระเป๋าทองคำ เนี่ยครับ
สินทรัพย์ของเธอเยอะนะคะมีทั้งบริษัทที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สิน